A fine death. My ult is ready.
Last player standing.
Nice. พี่ Gwang
Last player standing.
เฮ้ยพี่ Gwang เอาปืนไปทิ้งเออเอาปืนไปทิ้ง พี่ทำไมไม่เอาใช้สไนอ่ะ
อะไร มันกู้ไม่ทันหรอกเชื่อกู
โอ้ my god
โอ้ ตายสิ
พี่ พี่แสดงไม่โดนเลยสักนัดอ่ะ
พี่ลืมไป มันไม่ใช่เจโกถ้าเป็นเจโกมันตายแล้วคือมันแบนได้นิดเดียวอ่ะ
Spike down mid.
On target. Shot down.
เซช Come on.
A fine death. My ult is ready.
Go A go A เล็กเจ
Revealing area. I am the hunter!
อุ้ยอุ้ยพี่ Gwang เลือดลดเลย
เลือดรถใคร
อุ้ย พี่
ว่าไง
พี่ยิงหนูอะ
เอาเหรอโทษโทษ
ซ้ายซ้ายบนซ้ายเออข้างบนหนึ่งตัว แล้วก็ซ้ายพี่หนึ่งตัว
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
Last player standing.
ช้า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 
โอ้ โห
โอ้โห ระวังพี่เยอะเลย
Gone.
ไปไป
Enemy down.
จวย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 
หนีไปแล้ว
อยู่ในไซส์
ไปนะ
Spike planted.
แยกกันแยกกัน
Time to jump.
พี่ไปตาย
Scanning ahead.
One enemy remaining.
หายไหมเออ
แยก
Spike planted.
Look
โยรู้เจ็บมาก
One enemy remaining.
There they are.
เออสไปดอป
Spike down B.
เฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
Quiet now.
อุ้ยเจ็ดโล
Last player standing.
ไม่ทันแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ทันแล้ว
ทันเช็คล่างยัง ขวาพี่ขวา เออทางเข้าอ่ะ ทางเข้าอ่ะ
กดอะไรวะ
Out of charges.
กดอะไรวะ
กดสี่กดสี่ปล่อยปล่อยซ้าย สวยสี่สี่สี่
กดอีไอ้เหี้ยทันปะวะ
ทันทันทัน
My ult is ready.
เอา
Never give up.
เอา
กดเลขสี่ไอ้เหี้ยจีจีสมมติใครสมมติวะฮะของพี่เหรอ
ฮะทำไม
เขาหมายถึงพี่พี่เวลสิบสองปะตะสิบหายละเกี่ยวอะไรกับพี่วะพี่เสมอเปล่าวะ
เออเขาเขาว่าพี่เสมอ
อ้าว
แอบดิว
นอ
เหี้ยเอ้ยยิงไม่โดนเลยอะมาละ
Die. My ult is ready.
Spike down A.
ตัวอีกตัว
One enemy remaining.
เฮ้ยบีบีบี
Stop peeking.
Out of charges.
บีบี
อุ้ย
Connor.
One enemy remaining. Down B.
ไอ้เหี้ย
Low peek.
Last player
What are you doing?
My god. ไอ้เหี้ยวันแทบ